ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2562 นะครับ 63 นะครับทุกท่าน ขณะนี้เวลา 8 นาฬิกานะครับท่านก็อันนี้หัวคำนะครับผมจะสาธิตในส่วนของการแกะขี้ตาผักหรือว่าการเด็ดเอาส่วนใบเลี้ยงด้านล่างออกนะครับทุกท่านนี่คือต้นกระเทียมนะครับทุกท่านเขากำลังโตนะครับผมเดี๋ยวอีกสักประมาณ 2 สัปดาห์เขาก็จะลงหัวแล้วนะครับผมแล้วก็เด็ดเอาตัวนี้ออกนะครับท่าน คือเด็ดเอา ใบด้านล่างออกนะครับท่านก็คือจะช่วยให้ต้นกระเทียมนะครับผมเขาก็จะเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าใบส่วนเกินนะครับผมที่มีเนี่ยมันก็จะแบบเหมือน ทำให้ต้นกระเทียมต้องมาเลี้ยงใบนะครับผมมากขึ้นนะครับผมถ้าเราเอาใบออกเนี่ยเขาก็จะได้นำไปสู่สารอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงหัวนะครับผมท่านก็จะลงลำต้นแล้วก็เลี้ยงใบที่เป็นส่วนยอดนะครับผม ใบกระเทียมเราก็สามารถนำไป ใส่กับตำส้มตำหรือว่า ใช้แกงใส่อ่อมใส่ผักขี้เหล็กนะทุกท่านก็อร่อยนะทุกท่านแล้วก็ค่อยๆลีออกนะครับผม เมื่อวานนี้ที่ทุกท่านเห็นเราฉีดก็คือเป็นฉีดนะครับผมเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับท่านของหุบคำเองนะครับท่านเราสามารถที่จะ เก็บไปทานได้เลยนะครับท่านก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทานได้เลยนะครับผมโดยไม่เป็นอันตรายเนื่องจากว่าไอ้ปุ๋ยหมักชีวภาพของเราก็จะได้จากการหมักที่เป็นพืชนะครับทุกท่านนะครับผม <coughs> เป็นพืชผสมพวกกากน้ำตาลนะครับทุกท่าน นะครับผมก็จะช่วยบำรุงลำต้นใบนะครับท่านแล้วก็ช่วยให้ต้นของผักเรานะครับผมเจริญเติบโตงอกงามเร็วแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับทุกท่านเพราะว่า